สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บเงาะนะฮะ นะครับ แต่ว่าเงาะ ที่มาเก็บในวันนี้นะครับเป็นเงาะหลังบ้านของผมนะฮะเป็น สายพันธุ์ เอ่อถ้าภาษาบ้านๆเรียกว่าเงาะพันธุ์ตาวีนะฮะเป็นเงาะที่ หายากแล้วนะครับ อ่านะครับนี่ภรรยาผมกำลังสอยอยู่นะฮะเนี่ย นี่นะครับนี่ครับ พันธุ์ตาวีเนี่ย หากินยากนะครับไม่ค่อยไม่มีขายแล้วครับตามตามร้านขายผลไม้หรือว่าอะไรนี้นะฮะ อ่าสมัยอดีตก็มีแต่สายพันธุ์นี้นะก่อนที่ว่า เงาะโรงเรียนจะเข้ามานะครับก็มีสายพันธุ์ตาวีแล้วก็เจ๊โมงนะครับซึ่งเป็นที่นิยมในพื้นที่หลังจากนั้น พอมีสายพันธุ์เงาะโรงเรียนเข้ามานะฮะ สายพันธุ์อันนี้ก็ หายากนะครับพอมีคนปลูกสายพันธุ์โรงพันธุ์โรงเรียนก็อันนี้ก็ มันไม่ได้สูงนะครับพอที่จะหยิบได้นะฮะนี่ครับนี่ครับ นี่นะฮะ ก็เก็บใส่ตะกร้านะครับ นี่ลูกชายนะครับ นี่นะฮะ สายพันธุ์ตาวีนะฮะไม่ไม่ทราบว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ ภาษาแต่ว่าพันธุ์นี้เป็น เป็นสายพันธุ์ภาคใต้นะฮะนี่นะครับ ลูกจะใหญ่นะครับเปลือกจะหนานะครับ เนื้อก็จะหนานะฮะ นะครับ หวานน้ำเยอะนะครับ อันนี้ก็ผมจะเปรียบเทียบนะครับระหว่าง สายพันธุ์ตาวีกับ โรงเรียนนะครับ อันนี้โรงเรียนนะครับ อันนี้โรงเรียนนะครับลูกจะเล็กนะฮะ อันนี้ตาวีนะครับลูกจะใหญ่นะครับ นะครับ นี่นะฮะ นี่สายพันธุ์ตาวีนะฮะ นะครับ อันนี้โรงเรียนนะครับ ใครทราบชื่อว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ ลอง คอมเมนต์เข้ามานะฮะ นะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับนี่หลังบ้าน นะครับ นี่นะครับ เงาะพันธุ์ตาวีนะครับภาษาบ้านๆสามจังหวัดเรียกว่าตาวีนะครับ ไม่ทราบว่าภาษาไทยกลาง ครับภาคอื่นๆหรือว่าภาษาไทยภาคใต้ เรียกว่าอะไรนะฮะนี่ครับสายพันธุ์ตาวีลูกจะใหญ่กว่า เงาะ โรงเรียนนะครับนะครับเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอยู่ในพื้นที่นะฮะ นะครับแต่ก่อนสมัย ปู่ย่าตายายนะครับไม่มีเงาะโรงเรียนนะครับก็จะมีเงาะ ตาวีกับเจ๊โมงนะฮะที่ ที่มีให้ทานนะครับ ก่อนที่ จะมีเงาะโรงเรียนเข้ามาทำให้เงาะประเภทนี้ หายากนะครับ หรือเกือบสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ อยากจะแนะนำว่า สมควรอนุรักษ์ให้มีไว้นะฮะเพื่อไม่ให้สายพันธุ์ของเงาะอันนี้หมดหายไปจากพื้นที่นะครับ รสชาติก็ ก็อร่อยไม่แพ้โรงเรียนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูนะครับนี่นะครับ แกะก็ไม่ยากนะครับ เปลือกเปลือกจะหนากว่าเงาะโรงเรียน นะครับนะครับ แล้วก็เนื้อนะฮะผลก็จะใหญ่กว่า เนื้อจะใหญ่กว่านะครับ จะเป็นรูปทรง ทรงยาวๆวงรีนะฮะไม่ได้กลมเหมือนกับ เงาะโรงโรงเรียนนะครับจะลองทานให้ดูนะฮะ อืม หวานนะครับ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ เนื้อจะกรอบเหมือนกันนะครับ อร่อยครับ สมควรที่จะ เก็บอนุรักษ์ไว้นะฮะสำหรับเงาะพันธุ์ตาวีนะครับ รวมทั้งเจ๊โมงก็เช่นกันนะฮะ ถือเป็น ของมีค่านะฮะ สมัย ปู่ย่า ต้องเก็บไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิมอีกสักลูกโชว์นะครับ นะครับ นี่นะครับ อร่อยครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะขอตัวไปกินเงาะก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ